รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนบ้านเทวินสมุนไพรตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะชุมชนนี้นะคะเขาได้ร่วมเข้าโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนะคะและเราก็ยังคงอยู่กับพี่เออภิญญาสวัสดีพี่เอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เอวันนี้พาบุ้งและคุณผู้ชมค่ะมาพบกับผลิตภัณฑ์อะไรคะ
อันนี้เป็นเซรั่มองุ่นแอปเปิลเขียวว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากมะหาด
อะไรที่ทำให้พี่เอค่ะเริ่มต้นทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ทำมาจากที่ว่าหน้าตัวเองไม่ค่อยดีนะคะเสร็จแล้วก็เราประชุมในกลุ่ม
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเราจะทำอันนี้ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะช่วงแรกทำการตลาดยังไงบ้าง
ออกบูธค่ะ เราออกแรกๆเราเราก็ไปออกที่ศาลากลาง
ค่ะ
สนามกีฬาที่ระยองนะคะ
อืมค่ะ
ลูกค้าก็ตอบรับดีดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สักสามวันก็กลับมาซื้อหลอดกลางหลอดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอเขาเขารู้ว่าเราใช้จากสารสกัดโดยตรง เราไม่มีสารเคมีอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขาก็ซื้อไปทดลองก่อน ทดลองหลอดเล็กๆนะคะ
อาเหมือนเทสก่อน
ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็กลับมาซื้ออีก
ค่ะแล้วตั้งแต่โครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทค่ะเข้ามาช่วยสนับสนุนในด้านไหนบ้างคะพี่เอ
ด้านการตลาดออนไลน์นะคะ
ค่ะ
ช่วงพอดีโควิดใช่ไหมคะ เราเขาก็เข้ามาสอนในเรื่องการตลาดออนไลน์
อา ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้การตลาดออนไลน์เนี่ยค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าที่เขายังไม่เคยใช้นะคะ ทำให้มีคนรู้จักสินค้าเรามากขึ้นนะคะ แต่ลูกค้าเดิมๆของเราที่เรานั่นปั๊บเขาก็ยังมีอยู่นะคะ เขาก็ยังติดตามเราอยู่
อา ค่ะก็เรียกว่าโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทก็เข้ามาต่อยอดเรื่องการตลาดออนไลน์เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เซรั่มบำรุงผิวสมุนไพรที่เรียกว่าใช้สมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะดีต่อผิวของเราเนาะแล้วก็สำหรับคนแพ้ง่ายเพิ่มความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะครั้งหน้านะคะบุ้งจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับผลิตภัณฑ์และสมุนไพรอะไรดีๆต้องรอติดตามแต่สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.